สวัสดีทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Vlog JeeJeeTravel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ EP 2 ของมัลดีฟถึงแล้ว Banyan Tree Vabbinfaru Resort การเดินทางมาถึงรีสอร์ทเราใช้เรือสปีดโบ๊ท 25 นาทีเท่านั้นนะคะ ที่นี่จะไม่มีห้องพักที่ยื่นลงไปกลางน้ำนะคะ จะมีแค่ Ocean View Pool Villa แล้วก็ Beachfront Pool Villa ค่ะ สำหรับทริปนี้เราจะพักกันที่ Beachfront Pool Villa นะ
You can see the tree here. This is banyan tree. Go to the reception. We would like to take a welcome photo. Okay?
จากนั้นก็ไปเช็คอินกันได้เลยค่ะ
Hi, how are you?
ซื้ออาหารเพิ่มเป็น full board ดังนั้นมื้ออาหารแรกของเราจะเป็นมื้อกลางวันนะ พอทานอาหารเสร็จพนักงานก็จะพาเดินไปยังห้องพักค่ะ สำหรับห้องพักที่เราจองมาจะเป็น Beachfront Pool Villa โรงแรมจัดห้องให้เป็นห้องเบอร์ 23 อยู่ในโซนของทิศตะวันตกนะคะ
The other side is please make up my villa. Okay, bro.
ถึงห้องพักกันแล้ว มาดูกันบรรยากาศภายในห้องจะเป็นยังไง วิวจะสวยแค่ไหนนะ สำหรับ Beachfront Pool Villa จะมีทางเชื่อมเดินลงไปยังหาดเลยนะคะ เก็บของเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาเดินออกสำรวจรีสอร์ทกันแล้วค่ะ ระหว่างทางเดินรอบๆรีสอร์ทเราแทบไม่ต้องใส่รองเท้าเลยค่ะ เพราะทรายที่นี่ละเอียดมาก การเดินทางมามัลดีฟส์ช่วงเกือบเกือบ low season สิ่งที่เราจะเจออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือคลื่นและลมค่อนข้างแรงเลยค่ะ สังเกตดูนกนะคะ แทบจะบินต้านลมไม่ไหวเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในช่วงฤดูไหน สิ่งที่ดีที่สุดของการเดินทางคือเราได้เปิดโลกกว้าง และได้พักผ่อนไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากเดินเที่ยวรอบๆเกาะแล้ว ทุกๆวันเวลา 4:45 น.จะเป็นช่วงให้เวลาอาหารปลากระเบนนะคะ เพื่อนๆของปลากระเบนก็จะมีปลาฉลามและนกอีก๋อยที่จะมาแย่งอาหารกันนะคะ นกอีก๋อยคือชื่อนกที่เราตั้งเองนะคะทุกคน อีกช่วงเวลาหนึ่งที่ห้ามพลาดสำหรับการมามัลดีฟส์คือช่วงเวลาพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกที่นี่สวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของเรา นั่นคือการทานมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์สลับกับ à la carte สำหรับวันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์บาร์บีคิวนะคะ นี่เป็นบางส่วนของลายบุฟเฟ่ต์นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ทานอาหารกันเสร็จแล้วก็ไปนั่งดูปลาฝูงปลาฉลามกันที่ท่าน้ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามชม EP 3 ไปดำน้ำดูฉลามกันนะคะ